สวัสดีผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับผมคลิปนี้จะพามาชมการอัปเกรดจอใหม่ใหญ่ 9 นิ้วใน C-HR ของ Alpine ครับ นี่คือจอขนาดใหญ่เบิ่มมาก ๆ และคันนี้นะครับทำการติดตั้งเครื่องเสียงแบบครบเต็มระบบเลยครับลำโพงหน้าแบบแยกชิ้นลำโพงหลังมีแอมป์นะครับและมีด้านหลังครับเป็นซับหลุมยางอะไหล่แบบดีไซน์ฝาท้ายใหม่ที่เรียกว่าสวยงามลงตัว และสามารถใช้งานวางของได้เหมือนเดิมครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องความสามารถของจอ 9 นิ้ว Alpine กันครับผมและนี่คือ Alpine รุ่นใหม่ครับ iLX F509E จอ 9 นิ้วขนาดพรีเมียมติดตั้งลงไปสวยงามใน C-HR มากครับผม ไม่ได้บังในส่วนของด้านข้างเลยครับเนี่ยยังคงมองเห็นได้ปกติ แอร์ก็ไม่ได้บังครับ แต่เราได้จอขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมครับ และมีคุณภาพเสียงนะครับ ที่เรียกว่าเป็นแบบ Hi-Res Audio เลย ฟีเจอร์เด็ดๆก็คือการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบ Wireless แบบนี้ครับ เราสามารถใช้ Google Map ได้ง่ายครับ จอขนาดใหญ่ แบ่งครึ่งหน้าจอด้านหนึ่งเป็นฟังเพลงแบบนี้ทำได้เช่นกันครับนี่ครับ ง่ายๆครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสามารถขับรถฟังเพลงได้อย่างสะดวกสบายครับ Alpine นะครับมีshortcut พิเศษครับ อยากได้ Navigator กดขึ้นมาเลยแบบนี้ครับ เรียกว่าใช้งานง่ายมาก FM ครับ จอขนาดใหญ่ โอ้โหนี่ไอคอนมาถือมาครับ กดง่ายครับผม ทุกอย่างทำงานเร็วไวลื่นมาก ๆ ครับผมมี HDMI นะครับ ระบบปรับแต่งเสียงเรียกมาครบครันมากครับ อันนี้คือยังไม่ได้แกะของลูกค้าด้านบนจะมีshortcut ลงมา สามารถเห็นในส่วนของการปรับแต่งเสียงได้ครับนี่ง่ายๆครับ มี EQ มี crossover time alignment เรียกว่าให้มาครบโดยที่เราไม่จำเป็นต้องซื้อแอมก็ได้ ไม่ต้องมี DSP ก็ได้นะครับ ปรับ woofer ปรับ sub ได้อย่างง่ายบนหน้าจอนี้เลยครับ ทีนี้ไฮไลท์ของตัวนี้คือมีการเพิ่ม HDMI เข้าไปทำให้เชื่อมต่อกับ Android Box นะครับ เราสามารถใช้รีโมทควบคุมนะครับ เราสามารถรับชม YouTube Netflix ต่างๆ ได้ผ่านจากรีโมทเลย ซึ่งใช้งานง่ายรวดเร็วมากๆครับในขณะที่เราฟังแบบนี้นะครับ ดูคลิปต่างๆ บางทีเราอยากจะดูแผนที่ก็กดขึ้นมาทีนึง แผนที่ก็จะสลับขึ้นมาแบบนี้ครับ ง่ายๆ แตะกลับไปดูใหม่ ลื่นไหลมากๆครับ จอขนาด 9 นิ้วนี่ครับใน C-HR เนี่ย เด็กๆนั่งข้างหลังก็สามารถรับชมไปพร้อม ๆ กันได้อย่างง่ายๆครับ ไม่จำเป็นต้องติดจอข้างหลังเพิ่มให้เสียเวลานะครับ นี่คือความสามารถของ Alpine นะครับ iLX F509 ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูครับผม ลองฟังกันนะครับ
I'm thinking about you. Can't take my mind off the way that you drive me crazy.
I wanna be with you. I can't wait to feel your body around me so tight.
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ คือในไมค์เนี่ยคงไม่สามารถบันทึกได้ครับว่าตอนนี้ stage ทั้งหมดเนี่ยอยู่ด้านหน้า เพราะว่าเราทำ time alignment เนี่ยครับให้มาโฟกัสนักร้องตกตรงกลางกีตาร์ซ้ายขวาถูกแยกอย่างชัดเจนมากๆครับที่สำคัญครับเรายังสามารถใช้ความสามารถของกล้องหลังได้แบบปกติอย่างนี้นี่คือกล้องหลังเดิมนะครับ ไม่ต้องเป็นต้องเปลี่ยนครับและนี่คือความบันเทิงขนาดใหญ่ 9 นิ้วนะครับจาก Alpine รุ่นใหม่ล่าสุด iLX F509 ที่เรียกว่าติดตั้งได้อย่างลงตัวกับ Toyota C-HR คันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมครับกด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จาก Humming Car Studio ครับผม สวัสดีครับ